สวัสดีค่ะเด็กๆ ไปพวกมึงไปห้องน้ำกันปะเออไปไปดิ เชื่อแม่งอาจารย์สอนน่าเบื่อว่ะ
เอาบุหรี่หน่อยไหมเครียด
ครูคะขออนุญาตไปห้องน้ำค่ะ
อาจารย์คะ หนูเห็นพวกแวกับกรสูบบุหรี่อยู่ที่ห้องน้ำค่ะ จริงค่ะ
ไปเข้าเรียนเดี๋ยวนี้
ว้ายแกแต่งหน้าจัดจังจะล้างออกยังไงเนี่ย
นี่เลยดรมนตรีขจัดหมดจดในหลอดเดียวต้องดรมนตรีเท่านั้นค่ะ สามารถซื้อได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ
มาช้าจังวะ รีบไปเถอะ เดี๋ยวอาจารย์จับได้
เสร็จยัง
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ออกมาสิ
เฮ้ยพวกมึง ดูนู่นดูนู่น
อะไรอ่ะ เฮ้ยถ่ายคลิปถ่ายคลิป ไปไหนอ่ะ จะไปฟ้องอาจารย์นะ เฮ้ยพวกเธอ ดูนี่ดูนี่ ไปฟ้องอาจารย์กันไหมไปไปไปฟ้องอาจารย์กัน
ขออนุญาตครับ คุณครูครับพวกไปในคุณโดดเรียนครับ
จริงเหรอจะเห็นที่ไหน
นี่ค่ะอาจารย์ พวกเขาโดดเรียนค่ะ
ได้เดี๋ยวครูจัดการ
ได้ค่ะ
มาแล้ว
เย้
นี่พวกเธอทำอะไรอยู่ทำไมไม่เข้าเรียน
เล่นเกมค่ะมีปัญหาอะไรหรอคะครู
พวกเธอสามคนตามครูมา
เสียเวลาจริง
ใช่ใช่
ครูได้ข่าวว่าพวกเธอโดดกำแพงนี่
ครูไปได้ยินข่าวมาจากไหนคะ
ป้าตมาบอกครูค่ะ ครูจะหักคะแนนพวกเธอ ครั้งหน้าอย่าให้มีอีก ลุกนั่งหนึ่งร้อยครั้ง
หนึ่งสอง หนึ่งร้อย
ลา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 
ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่ สิบหก Pro Max เลยนะ
สวยอ่ะ
เลย
แพงปะ
แพงเลยแหละ
อยากได้อ่ะ เดี๋ยวต้องบอกแม่ให้ซื้อละ
เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
แม่ หนูอยากได้โฟนสิบห้า
โอ้ยลูก
เพื่อนเขามีกันหมดแล้ว
ลูกเราไม่มีตังค์นะ ใช้อันเก่าไปก่อน
ไม่มีตังค์ก็ไปหามาหนูอยากได้
เดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้ใช้อันนั้นไปก่อนลูก
โอ๊ยรำคาญ
เฮ้ยลูก เดี๋ยวก่อนลูก
นี่เลยอิชิตันกรีนทีกินแล้วหอมสดชื่น หอมหอม อืม สดชื่น
นี่แกคุยกับแม่ดีๆบ้างก็ได้นะ
นี่ก็อีกคน พี่อย่ายุ่งสักเรื่องจะได้ปะ
อยากได้โทรศัพท์บ้างไหมเอาของพี่ก่อนนะเนี่ย
อย่ายุ่งเข้าเรื่องได้ปะตัวเองยังใช้โทรศัพท์เก่าๆอยู่เหรอ ไปได้แล้วรำคาญไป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 
เด็กนี่ไก่คน
กลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย บาย
เดี๋ยว ไปไหนอะ
มีอะไร กลับบ้าน
ได้ข่าวว่าเอาเรื่องของเราไปฟ้องอาจารย์
ใช่
ว่างมากนักหรือไงไม่มีอะไรจะทำหรือไง
ไม่มีก็เธอทำผิดอ่ะ
ที่พ่อแกมีชู้เลยยังไม่ได้เอาไปเล่าให้ใครฟังเลย
โอ้ยอีนี่หนีเรียนยังจะปากดีอีก
โอ้ยเหนื่อยจังเรียนเยอะ
ใช่
เฮ้ย พวกนั้นทำอะไรกันนะ
เฮ้ยไปแอบดูกันไหม
เร็ว นั้นไม่สูบบุหรี่นี่ ไปฟ้องอาจารย์กันนะ เฮ้ย เราไปฟ้องอาจารย์กันเถอะ
ไปฝั่งนี้ใช่ไหม
ไปไปไป ไป ครูใหญ่ครับ ครูใหญ่ครูเล็กครับ
มีอะไรครับนักเรียน
พวกผมเห็นเพื่อนๆสูบบุหรี่กันที่ห้องน้ำครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
จริงค่ะ
นี่ค่ะผอ
คืออะไรครับ
คลิปนักเรียนสูบบุหรี่ค่ะ
นักเรียนโรงเรียนเราครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ เราต้องมีมาตรการในการลงโทษเด็กที่ทำผิดกฎของโรงเรียนครับ
อืมงั้น ครูใหญ่ก็ไปตามเด็กนักเรียนมาครับ
ได้ครับ
ครับ
ขออนุญาตเข้าห้องครับ
เชิญครับ นี่พวกเธอรู้ตัวไหมว่าทำไมผอถึงต้องเรียกพวกเธอมา
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบค่ะ
ได้ยินคุณได้ยินว่าพวกเธอสูบบุหรี่ในห้องน้ำนี่
น่าถามแล้วครับ
ครูเล็กช่วยหลักฐานสิ
นี่ไง
เห็นไหมหลักหลักฐานชัดขนาดนี้พวกเธอจะไม่ยอมรับอีกเหรอ
พ่อหนูเจ็บนี่
โอ้ใครทำลูกมาเนี่ย
เพื่อนที่โรงเรียนอ่ะพ่อไปโรงเรียนเถอะพ่อดูสิ
ไป
พวกเธอรู้ไหมว่าการสูบบุหรี่เป็นการแหกกฎร้ายแรงของโรงเรียนเลยนะ คนที่สูบบุหรี่ต้องโดนอะไรครับครูใหญ่
พักการเรียนหนึ่งเดือนและซ้ำชั้น
ชัดเจนครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับนักเรียนทุกคน เสร็จธุระของพวกเธอนะครับเชิญไปได้ครับแต่ว่ายกเว้นเป็นรุนนะครับยังต้องอยู่ต่อครับ เชิญไป
มานี่ไปกัน คุณเลยบอกครับดูหน้าลูกผมเขียวแล้วครับใครทำร้ายลูกผมใครจะรับผิดชอบ
ช่วยใจเย็นหน่อยนะครับ ไหนนักเรียนลองเล่ามาสิว่ามันเกิดเรื่องยังไงครับ
มันตบหนูก่อนค่ะผอ
แต่ผอคะมันหาเรื่องหนูก่อนค่ะ
มันตบหนูก่อนด้วยค่ะ มันตบหนูก่อนค่ะ
มาเสือกเรื่องของคนอื่นก่อนทำไมอ่ะ
ก็เขาหนีเรียนค่ะเขาไปสูบบุหรี่ด้วยค่ะ
หนีเรียนก็หนี
โดดกำแพงเลยค่ะ
ทำไมถึงไปเสือกเรื่องของแกจัง
ก็เธอทำผิดอ่ะ
เราจะหนีเรียนหรือไม่หนีเรียนมัน
ก็เธอทำผิดกฎของนักเรียนอ่ะ
หยุดก่อนค่ะนักเรียน
เธอยุ่งเรื่องของเราทำไมอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะนักเรียน
เขาด่าพ่อหนูว่ามีชู้ค่ะอาจารย์
ฮะใครไปชูกูฮะ
พวกเราใจเย็นก่อนครับ
ใส่เซ็กฮะ
ใจเย็นก่อนครับผู้ปกครอง
อ่าผู้ปกครองนักเรียนใจเย็นก่อนครับ
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อนครับผู้ปกครองครับ เอ้ยใจเย็นก่อนครับใจเย็นครับ เรามาใจเย็นแล้วก็หาข้อตกลงร่วมกันครับ อ๋อก็ตามที่เราได้คุยกันเมื่อกี้ครับ ก็อยากให้พวกเธอสองคนนั้นขอโทษและกอดกันนะครับ
โทษค่ะ ต่อไปหนูจะไม่ทำผิดกฎระเบียบโรงเรียนแล้วค่ะ ก็ขอโทษนะ
ขอโทษนะ ต่อไปเราจะไม่ยุ่งเรื่องของเธอแล้ว
เจ็บจัง แม่หวัดดี
สวัสดีลูกเอาลูกมาช่วยแม่ก่อนลูก เดี๋ยวลูกหน้าไปโดนอะไรมาลูก
แม่อย่ายุ่งได้ปะ
ไม่ได้แม่ต้องยุ่ง
หนูจะไปทำอะไรมันก็เรื่องของหนู
แม่เป็นแม่ของลูกนะลูก
เพราะมีแม่แบบนี้ไงหนูถึงไม่อยากมีหนูเกลียดแม่แล้วก็หนูก็เกลียดความจนได้ยินไหม
ลูก
ปากสวย ปากฉ่ำด้วย Maybelline New York
สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
หรือร้านค้าชั้นนำทั่วไป เพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทค่ะ
แบบนี้ไง แบบนี้ไง ใครสอนลูกเป็นคนแบบนี้ โอ๊ย
แม่คุณแม่ คุณหมอคะ แม่เป็นอะไรไม่รู้
เชิญญาติคนขับไปข้างนอกก่อนนะคะ
หมอคะแม่เป็นยังไงบ้างคะ
เสียใจด้วยค่ะญาติของคุณเสียชีวิตแล้วค่ะ